ชุดโอ้ยอันนี้เป็นชุดอุลตร้าแมนนะฮะอุลตร้าแมนคือชุดซูเปอร์แมนสไปเดอร์แมนเราก็มีให้นะครับ
แล้วก็
นะฮะแล้วก็มาดูฮะจะมีข้างหน้าเห็นไหมที่เป็นตัวสีดำๆมาดูอีกข้างหน้าก็ได้นะครับว่าอันนี้พวกชุดซูเปอร์เราเป็นพวกมนุษย์มิดทั้งหลายที่เป็นตัว เห็นไหมฮะตัวร้ายเห็นไหมสีดำ
แล้วก็นะทำไมมันอย่างเงี้ย
ก็จับเวลาอยู่ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ค่อยชัดเห็นปะ
ก็นี่ถืออ๋อ แตะ ได้ ไหมเอามือแตะ เห็นไหมนี่ก็เป็นชุดคอส นี่ก็เป็นชุดซูเปอร์ฮีโร่ เป็นชุดหลายๆอย่าง
โอ้
ครับแล้วก็จะมี ชุดเข้าไปข้างในอีกข้างในดูด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ครับ แล้วก็จะมีชุดสไปเดอร์แมนนะครับเดี๋ยวจะให้ดูชุดสไปเดอร์แมน ซูเปอร์แมนสไปเดอร์แมนนะครับ ไปให้ดูคอสเพลย์ไปก่อนดีกว่าคอสเพลย์เป็นแบบนี้นะครับ คอสเพลย์อย่างนี้นะครับ มีให้อันนี้เซเลอร์มูนจำได้นะครับไม่ใช่กะหรี่ กะหรี่เด็กนะไม่ใช่ <laughs> อ่ะเป็นเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆดูเป็นชุดพวกนี้นะชุดคอสเพลย์ แล้วก็มีให้หลายอย่างนะครับดูไว้ มามีเยอะแยะเลยเป็นชุดต่างๆนะครับ มีให้หลายอย่างอันนี้เป็นพวกชุดแดนเซอร์นะคอสเพลย์ต่างๆนะครบหมดเลยเห็นไหมครับ เรามีให้ครบทุกอย่างหมดเลย เสื้อคลุมนี้ก็มีให้คุณไปซื้อใส่คือเรามีทั้งถุงมือมีทั้งอะไรต่างๆให้อันนี้เป็นชุดสโนคนแคระทั้ง7นะครับคนแคระทั้ง7เรามาดูกันนะคนแคระทั้ง7ชุดประจำชาติเดนมาร์กก็ได้นะครับเป็นชุดคนแคระทั้ง7อันนี้เป็นชุดย้อนยุคนะครับชุดย้อนยุคของผู้ชาย เห็นไหมฮะ คือชุดเรามีเยอะมากนะฮะ แล้วก็นี่พวกชุดปักเลื่อมทั้งหลายเป็นพวกชุดเอามาแต่งเป็นเอวิทอะไรต่างๆก็ได้นะแล้วแต่คุณจะ mix ขึ้นมานะครับอันนี้เป็นพวกชุดกางเกงย้อนยุคต่างๆอันนี้จะเป็นพวกยูนิฟอร์มนะคอนเซ็ปต์เป็น อีกคลิปหนึ่งจบ